สำหรับงบที่สองนะคะ ที่เราเจอโจทย์ในเรื่องของงบทดลองมาให้แล้วนะคะ เราทำงบต้นทุนการผลิตเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ต่อไปเราจะเอาข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ที่ต้องมาจัดทำงบกำไรขาดทุนไม่ยากค่ะ ในส่วนของงบกำไรขาดทุนนั้น เราจะนำเอาหมวดสี่และหมวดห้าค่าใช้จ่าย เอามาใช้ในการจัดทำงบกำไรขาดทุน แต่นิดเดียวค่ะ หมวดห้าถ้าจำได้ เราเอาหมวดห้าค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนที่เราเอาไปจัดทำงบต้นทุนการผลิตแล้ว เราไม่ต้องเอามาทำซ้ำในงบกำไรขาดทุนนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะว่าข้อดีการที่เราได้ไฮไลท์ แล้วก็มีการติ๊กหรือ checklist บัญชีอะไรที่ออกไปแล้ว เราจะเห็นบัญชีที่ในของส่วนหมวดห้าค่าจ่ายที่ยังไม่ได้ถูกเอาไปใช้ เราก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะ มาจัดทำงบกำไรขาดทุน ดังนั้นในการจัดทำงบกำไรขาดทุนแค่นั้นบอกว่าเราจะเน้นที่หมวดสี่และหมวดห้า นั้นหมวดสี่คือยอดขาย ยอดขายหักรับคืนและส่วนลดนะคะ อันนี้เราจะไปจัดทำงบกำไรขาดทุน งบกำไรขาดทุนกันนั้นขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษเป็นตัวย่อว่าเป็น พี แอล Profit and Loss นะคะ และในส่วนของค่าใช้จ่ายบางตัวที่เรายังไม่ได้เอาไปทำ เห็นไหมคะ ข้อดีของการที่เรา checklist แล้วก็ระบายสี เราจะเห็นว่ามีข้อมูลบางส่วนที่เรายังไม่ได้ถูกเอาไปจัดทำ เราก็จะนำมาจัดทำ ดังนั้นบัญชีเหล่านี้ก็จะถูกไปจัดทำงบกำไรขาดทุนนะคะ ดังนั้นขออนุญาตใช้ตัวย่อว่าถ้าเป็นงบกำไรขาดทุนนั้นใช้ตัว พี แอล นะคะ Profit and Loss Statement นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไม่ยากละ เราเริ่มเห็นข้อมูลแล้วใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เราจะเริ่มเอาข้อมูลอะไรบ้างเอามาทำนะคะ เราจะมาเริ่มต้นดัง เราจะนำข้อมูลในส่วนของขายนะคะ ออกคอลัมน์ที่สี่ก่อนนะคะ ดังนั้นตัวนี้ยอดขายคือ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ เสร็จแล้วเราต้องหักด้วยรับคืนและส่วนลดเนาะ เพราะว่าลูกค้ามีการนำสินค้ามาคืน เราก็นำ สองพันห้าร้อย บาทมาเป็นยอดหัก แล้วก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเซตนะคะ พอเราหักกบลบกันยอดขายสุทธิจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ดังนั้นตัว หกแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนี้เราเรียกว่ายอดขายสุทธิค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่เราหาอยู่นี้เราเรียกว่ายอดขายสุทธินะคะ เอาละค่ะ เห็นไหม ไม่ยากเลยเนาะ ทีนี้ต่อไปในส่วนที่สองค่ะ ในส่วนที่สองเป็นในเรื่องของหักต้นทุนขาย อ่า ตรงนี้ต้องอาศัยการจดจำขั้นตอนนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของต้นทุนขายนี่ เราก็จะเริ่มไปหยิบข้อมูลตัวแรกก่อน ก็คือสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดมาเป็นตัวตั้งค่ะ ทีนี้สำเร็จสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดได้มาจากไหน ก็ได้มาจากงบทดลองตรงนี้ค่ะ เราก็หยิบข้อมูลที่มาจากงบทดลองคือ ในตัวของ สินค้าสำเร็จรูปต้นงวดนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาท เราก็เอาข้อมูลตรงนี้ค่ะ มากรอกในส่วนของต้นทุนขายนะคะ ทีนี้คอลัมน์ที่ออกตัวนี้ก็ออกคอลัมน์ที่สี่ก่อนค่ะ ก็คือ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนปากกานิดนึงนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาท ต่อจากนั้นค่ะ เราจะต้องเอาไปบวกกับต้นทุนสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ข้อมูลตรงนี้เอามาจากไหนนะคะ ข้อมูลตรงนี้เราต้องหยิบมาจากงบต้นทุนการผลิตเมื่อกี้ค่ะ ที่เราทำไว้ เราจะต้องเอาต้นทุนสินค้าสำเร็จรูปตรงนี้นะคะ สามแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เอามาทำต่อในงบกำไรขาดทุนตรงนี้ค่ะ ซึ่งกัญญาณัฐก็ได้เขียนแล้วนะคะว่าไปหยิบมาจากงบต้นทุนการผลิตนะคะ ดังนั้นเราก็จะเอาตัวเลขจากเมื่อกี้ค่ะ ที่เราทำได้ก็คือที่ สามแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เสร็จแล้วจับสองตัวนี้รวมกันก็แปลว่าสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดนะคะ มาบวกกับที่เราทำการผลิตเสร็จเป็นต้นทุนสินค้าสำเร็จรูปในปีนี้ แล้วเราจะเอาสองตัวนี้มารวมกัน เราเรียกว่าสินค้าสำเร็จรูปที่มีไว้เพื่อขายเท่ากับ สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แน่นอนค่ะ เมื่อผลิตออกมาแล้วขายสินค้ามันอาจจะไม่หมด ดังนั้นเราต้องเอาสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดเอามาหักออก ทีนี้สินค้าสำเร็จรูปปลายงวดเอามาจากไหน ก็เอามาจากข้อมูลที่อยู่ข้างล่างที่โจทย์ให้มาเพิ่มเติมนะคะ คือตรงนี้ค่ะ สินค้าสำเร็จรูปสำหรับณวันสิ้นงวดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เราก็จะเอามูลค่าตัวนี้ค่ะ ไปทำการหักออกในส่วนของการคำนวณหาต้นทุนขายนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดปลายงวดค่ะ ขอโทษ สินค้าสำเร็จรูปปลายงวดที่ขายไม่หมดจะถูกนำมาหักออกด้วยยอดเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ พอเราหักเอา สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หักกับ หนึ่งหมื่นสองพัน ที่ขายไม่หมดนะคะ ดังนั้นตัวเลขที่เราได้ตรงนี้คือ สี่แสน กับอีก เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ สี่แสนเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นต้นทุนขายค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราหามาได้แต่ละตัวนี้มันจะมีนัยยะว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ เราก็ได้ต้นทุนขายมาแล้ว ต่อจากนั้นเราก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ให้เอายอดขายสุทธิตั้งหักด้วยต้นทุนขาย เราเรียกว่าข้อมูลตัวเลขที่ได้ออกมาตรงนี้นะคะ เราเรียกว่ากำไรขั้นต้นค่ะ ดังนั้นเราได้กำไรขั้นต้นเท่ากับ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะไปหักด้วยค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือ หนึ่ง คือค่าใช้จ่ายในการขาย และ สอง ค่าใช้จ่ายในการบริหารนะคะ ทีนี้ค่าใช้จ่ายในการขายไม่ยากค่ะ อันนี้เราเรียกว่า Sales Expense นะคะ เราจะขออนุญาตใช้เป็นตัวย่อว่าเป็น Sales Expense เป็นค่าใช้จ่ายในการขายนะคะ เราก็จะมีกี่รายการ และอีก สาม รายการที่เป็นเงินเดือนฝ่ายบริหาร ค่าใช้จ่ายในการบริหาร และค่าเสื่อมราคานั้น ถือว่าเป็น Operating Expense ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตใส่ตัวย่อตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาข้อมูลจากตรงนี้ค่ะ เอามากรอกลงไปในค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน เงินเดือนพนักงานอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท ตรงนี้ค่าใช้จ่ายในการขายมีบัญชีเดียวนะคะ ดังนั้นก็เลยจะขออนุญาตออกในคอลัมน์ที่ สี่ ก่อนนะคะ ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ใส่เครื่องหมายลบไว้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นยอดหักเนาะ ทีนี้อีก สาม บัญชีค่ะ ที่เป็น operating expense ก็คือค่าใช้จ่ายในการบริหารจะมีอยู่ตรงนี้ สาม บัญชีนะคะ เราก็จะดึงข้อมูลเอาไปไว้ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการบริหาร สาม บัญชี ย้ำอีกทีนะคะ เราจะดึงค่าใช้จ่ายในการบริหาร สาม บัญชีที่ ที่เกี่ยวข้องก็คือเงินเดือนบริหาร ค่าใช้จ่ายในการบริหารอื่น และค่าเสื่อมราคาของอุปกรณ์ สาม บัญชีนี้นะคะ เราจะดึงเข้าไปที่ค่าใช้จ่ายในการบริหารนั่นเองนะคะ ทีนี้พอมี สาม บัญชีใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอาตัวเลขตัวนี้ออกยอดคอลัมน์ที่ สาม ข้างในเพื่อรวมยอดก่อนนะคะ ดังนั้นเงินเดือนในส่วนของฝ่ายบริหารอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ เราใส่เครื่องหมายวงเล็บติดลบไว้เนาะ เพราะว่ามันเป็นยอดหักตรงนี้ค่ะ และเราจะได้ไม่ต้องสับสนนะคะ ตอนกดเครื่องเลขตอนมันรีบ เราเดี๋ยวเราจะเอาไปบวกเนาะ แต่ถ้าเราใส่เครื่องหมายวงเล็บไว้ จะเป็นสัญลักษณ์ว่าให้เอาไปหักออกนั่นเองนะคะ เงินเดือน เอ่อ ค่าใช้จ่ายในการบริหารอื่นๆนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่คะ สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ค่าเสื่อมราคาของอุปกรณ์สำนักงานอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ หลังจากนั้นเราก็รวมยอด เพราะฉะนั้นเรารวมยอดตัวนี้ได้เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนี้เราเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารนั่นเองนะคะ ต่อจากนั้นทำการขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น แล้วรวมค่าใช้จ่ายในการขายและค่าใช้จ่ายในการบริหาร ก็จะได้ยอดอยู่ที่ใส่เครื่องหมายวงเล็บค่ะ เพราะเป็นยอดหัก หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ดังนั้น หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนี้เราเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนั่นเองนะคะ ดังนั้นย้ำอีกทีค่ะ ตัวเลขที่เราหาตรงนี้เราเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะ ต่อจากนั้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะเอากำไรขั้นต้น เท่ากับ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทตั้ง หักด้วยค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน เราจะสังเกตว่ากำไรขั้นต้นมากกว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ดังนั้นผลลัพธ์ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นตรงนี้เราก็จะได้กำไรสุทธิที่ ห้าหมื่นห้าพัน กับอีก ห้าสิบ บาทค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยในการนำข้อมูลต่างๆ เอามาใช้ในการจัดทำงบกำไรขาดทุน ขอย้ำอีกทีนะคะ เราถ้าเรารู้และเราเข้าใจหมวดหมู่ที่จะดึงมาใช้ว่าเป็นหมวดอะไรและบัญชีอะไรบ้าง เราก็แค่มาจัดให้มันอยู่ในรูปของแบบฟอร์มของงบกำไรขาดทุนนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้ทำการทบทวน เพื่อที่จะดึงข้อมูลจากงบทดลอง แล้วเอาไปจัดทำงบกำไรขาดทุน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆ และเราเรียนรู้นอกห้องเรียนไปด้วยกันนะคะ